ต้องเล็งก่อนเล็งให้มันโฟกัสตรงหน้าก่อน แล้วก็ถ่ายคลิปเดี๋ยวมันจะเบลอนะ
นิทาน
ต้องระวังหลุดโฟกัส
อ่ะ
ลองดูว่าร้องหรือเปล่าเอายัง
นี่หนึ่งสองสาม นิทาน
จะลองดูกลัวไหมกลัวไหม
นิทาน
กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม พามันลงน้ำแล้ว
ลงสระว่ายน้ำป้าเพชร
จ๊บจ๊บจ๊บกลัวเปล่ากลัวเปล่าจ๊บ
จะร้องไหม
จ๊บ ร้องเปล่า
จะร้องไหม
ร้องเปล่าจ๊บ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 
นิทาน
จ๊บจ๊บ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องน้ำเย็นนะลูก
นิทาน
น้ำเย็นนะลูก
นิทาน
เจ๊ กลัวหรือเปล่าร้องหรือเปล่า
นิทาน
ร้องหรือเปล่าจ๊บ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 ลงแล้ว
เย็นไหมโอเคหรือเปล่า
ลงแล้ว ตึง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 ลงได้เว้ยไม่ร้อง
เลย
เย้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 คตีน้ำตุ๋มตุ๋มอุ้ยเข้าตาเลย
เดี๋ยว เวลาไปไหนก็เอาห่วงยางไปได้ละ
ตีขาตุ้ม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  ไหนไหนไหนลอยไหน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 นี่ตีขาด้วย ตีขาด้วย
นิทาน
การดูแม่แล้ว
นิทานแต่ก็น่ายุ่งนะ
น่าเฉยเฉยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ แย่ แย่ ชิวชิว
นิทาน
โอเค
ไหนลองปล่อยดิแบบในคลิปอ่ะ
ปล่อยก็จมดิลองดูดิจมไหม
อ้าวเด็กฝรั่งมันยังกลับตัวได้เลย
นั่นเขาฝึก เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ไอ้ถีบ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 ได้แล้วถีบได้แล้วถีบได้แล้ว work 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 เฮ้ยโอเคว่ะตัวเอง
เออ
เดี๋ยวคราวหน้าไปลงสระหมู่บ้านคราวนี้มาลองลงสระหมาดูครับ
<laughs>
ตุ้ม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  ได้ปะ
ได้
โอเค
โอเค เย่